สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เพ่นกะ มาทักทายสบายดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวเด้อค่ะ เนาะ กะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะ คลิปนี้เพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปขอแนวทางฮานอยกับย่าขวัญนะคะ ว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้ตัวใดเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ลงให้เด้อค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เนาะเพิ่นก็จะลงลงของย่าขวัญแล้วก็ลงของเซียนศรีสะเกษของ อาจารย์ไสวไปนำกันเนาะค่ะ เพราะว่า เฮ็ดหลายคลิปหลายมันก็จะสับสนเอาลงนำกันเนาะถ้ามาพร้อมกันเพิ่นก็จะลงพร้อมกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ย่าขวัญอยู่เฮียนบ่เนาะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ก็เข้าเข้ามาแล้วเนาะค่ะ เพ่นก็ขอโฆษณาอีอ่า หน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจะบูชานะคะพญาเล็บคุดหรือว่า ครีมแคลเซียม ยาตานะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าสุดท้ายแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่รุ่นเดียวเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น อ่าอีหยังก็เพิ่นว่าเฮ็ดอ่าให้แต่รุ่นเดียวเนาะแม่ว่าเนาะ ค่ะสั่งจองมาได้เนาะภายในมื้อนี้มื้ออื่นก็เบิดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า ผู้ใดจะบูชาเนาะค่ะพญาเล็บครุฑก็ บูชามาได้เนาะเพ่นก็จะเอารายชื่อ วันเดือนปีเกิดให้พี่ประหัสไปให้ปู่สี่ศูนย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เด้อค่ะเนาะ
ได้อยู่นะเด้
ค่ะอยู่อยู่จ้า หวัดดีจ้าย่าขวัญ เป็นไงบ้างคะ
อยู่บ้านเขาอยู่หน่อยหนึ่ง
ว่านนี้เขาอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี
บ้านบ่ได้ลง
แม่นเพ่นไปอัน อันบุญวัดปู่สี่ศูนย์กับพี่ประหัส
บ่
กับคำแพงเมื่อวานเนี่ย
อัน
เลยบ่ได้แวะมาเอาก่อน
ไป ไปอยู่ก็เลยบ่เห็นก็เลยกลับขึ้นมา
เอ้าย่าก็ไปบ่
แล้วไปหยัง
อ๋อย่าไปหาอยู่เฮียน
ไปหาอยู่งานบ่เห็นเลยกลับขึ้นมา
หั่นล่ะไปวัดปู่สี่ศูนย์แล้วก็เลยไปหาซื้ออันหัวหมูซื้อไก่ซื้อหยังมาไหว้ปู่มื้อเช้านี่ล่ะ แม่น
จุดธูปได้ตัวใดล่ะมื้อเช้า
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
ค่ะ จุดธูปได้สามหนึ่งเก้าค่ะขอศาลปู่ตาเนาะ
โอ้สาม สามหนึ่งเก้าอันนี้มันจะสามเก้า อันนี้มันจะสามเก้าห้าน้อยบ่
อืมย่าขวัญ เพ่นฝันว่ามีคนมาบอกให้เพ่นเอาธูปสามสิบหกดอกไปปักกลางแจ้งเด้อว่าซิ
บ่
แม่น
เฮ็ดไปล่ะ
ยัง
เฮ็ดเอาเด้อเฮ็ดเอาโชคเอาไส้เด้อ
ใกล้ เนาะ แม่นอยู่
สามสิบหกดอก
จักโมงแล้ว แม่นต้องต้องก่อนเที่ยงเนาะ
ได้ได้ตอนเที่ยงสามสิบหกดอก
สามสิบหกดอก แม่นค่ะ
กะมีเปอร์เซ็นต์เด้
แม่นอยู่เพิ่นก็ว่าอยู่
ธูปเดี๋ยวสิเบิ่งธูปให้ว่ามันสิเป็นตัวใดเลข
เนาะเพิ่นก็ใจซ่อมเอาได้จับธูปไปอย่างดีเด้แม่น
บอก ฝันเห็นธูปดีเด้เห็นธูปเห็นเทียนดอกไม้
แม่น แม่นธูปกับเทียนนั่นล่ะเพิ่นกำลังจับ
เห็นธูปเห็นเทียนนี่ดอกไม้นี่ดี
อืมเพิ่นว่าสิเอาไปปักกลางแจ้งนั่นล่ะไปฮอดแล้วอาเดือนเว้าหยังคุยกับอาเดือนอยู่ล่ะ
อืม
ก็เลยสวดตื่นอันเสียงนาฬิกาปลุกก็เลย
ฝันดีตัวหันสิบ่มีโชคไงบ่
แม่นบ่คะ สาธุ
งวดสิมา
ขอให้มีโชคใหญ่เด้
รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมเด้อ
อเนาะ ค่ะโอ้ยสาธุคันถูกรางวัลที่หนึ่งน่ะเพิ่นว่าน้ำปูศาลปู่ตาเพิ่นว่าคันถูกรางวัลที่หนึ่งสิมาเฮ็ดศาลหลังใหญ่ๆให้
แม่น
อันนี้เบิ่งหลังน้อยๆซั่นไปหม่นฝนตกก็
ไงเนาะ แม่น โอ้ต้องหมุนเลยเด้
เปียกเบิดเนาะ สิเฮ็ดศาลให้เลยคันถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
การเห็นธูปเห็นเทียน
เป็นจั่งใดได้แล้วบ่ย่า
อันนั่นแล้วนี่ก็สิเอาไปส่งล่ะนี่กำลังสิไปส่งอันเล่นนางเบิ่งคลิป
มื้อนี้เรา แนวทาง ค่ะ มาเบิ่งค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ
เอาเอาหมดชุดเด้อมื้อนี้
จ้าเอาเบิดสุดบ่จักโต
มื้อวานอันถือตัดตัวตัดมันออก
แม่นบ่ค่ะ
เอาหมดชุด
สองสี่
มันเข้ากันนั่นล่ะ
สิบคู่เนาะ
สิครูมันเข้ากันอัน
แม่น
มันเข้ากันนี่หกตัว
ค่ะ
ที่มันเข้าเข้าสามสามอาจารย์สามนักเลยเข้ากัน
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปเขียนให้เด้อค่ะเอฟ
นี่มื้อนี้ นั่นล่ะ
ซี เขียนตัวใหญ่ๆเนาะ
สามสาม เอาเอาแตะตัวเข้ากันก็ได้กับเพิ่นเพราะว่ามันเข้ากันไม่อยู่หกตัว
อืมค่ะ จ้า
เข้ากันสามอาจารย์เลย
จ้า
เบิ่งใส่กันแล้วมันเข้าสามอาจารย์
จ้า
ก็เลยเน้นไว้ให้หั่น
สามเก้า
เอาแต่ตัวเน้นให้เพิ่นก็ได้จังจัง
สามเก้าตรงกับของพี่ประหัส
จังบ่ได้ลงทุนหลาย
สามเก้าห้าเก้าตรงกับพี่ประหัส
นั่นล่ะ
อืมเมื่อวานนี้ของพี่ประหัสเขาเมื่อก่อนก็เข้าสองน้อยของพี่ประหัสบนล่างแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เข้าสองน้อย
ก็สั่นก็เป็น ก็สั่นก็แปลว่า
คันคัน
คันเลขมันมาตรงกันจั่งซี้เอาแต่ตัวเด่นให้เพิ่นจังบ่หลายตัวได้ให้เพิ่นลงทุนหน่อย
จ้ะ จ้ะ
อืมถือคือถือไปเลยนะ
จ้ะ
นั่นล่ะเอาแต่ตัวเด่นนั่นให้เพิ่นเพราะว่าตอนนี้มันก็สามเจ้าแล้วที่มันเข้ากัน
แม่นตัวเด่นมันมันก็มีแค่หกคู่เนาะ
บัดนี้
เออเจ็ดคู่
บัดนี้ไปเข้ากับเสี่ยพหัสอีก
นี่ค่ะ
หกคู่
หกคู่
บ่แม่นเจ็ดหกคู่เท่านั้น
หกเนาะเออแม่น
ที่แต้มเขียวๆไว้หั่นล่ะ
เจ็ดแต้มเขียวๆเจ็ดยา
เจ็ดบ่
แม่น
บ่หั่นล่ะ
เจ็ดคู่ค่ะ
การเข้าเข้ากับเสี่ยพหัสเป็นเป็นว่าเข้าสี่เจ้า
เนาะ
คันเข้ากับเสี่ยพหัสนี่เป็นสี่เจ้าเด้นี่
อืมจ้ะ
อันนี้พัดมากก็สามเจ้าแล้ว
จ้ะ
พัดใส่กัน
จ้ะ
นั่นล่ะเอาแต่ตัวเด่นให้เพิ่นก็ได้ถือคือถือ
เอา จ้ะ จ้ะเนาะเอาแต่ตัวเด่นให้เพิ่นก็ได้เนาะถือก็ถือพลาดก็พลาดเพราะว่ามันน้อยคู่เนาะ
เอาแต่ตัวเด่นให้เพิ่น แม่นแม่น
ค่ะ คันเอาหลายคู่ก็ย้านอัน
อันได้เพิ่นลงทุนสิ
ก็ย้านแม่นอัน
หลายๆแหน่
จ้าเพราะว่าอัน
หลายตัวซื้อ
น้อยคู่ก็ลงทุนได้ได้หลายเนาะคันหลายเออน้อยคู่ได้ลงทุนได้หลาย
แม่น เลขลาวว่าหั่นนะไปหาเจ้าบ่อยู่ได้มาสามหกหกตัวเดียวเนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่
สามหกหกตัวเดียว
เพ่นบ่ได้ซื้อมื้อนั้นนานกับเพ่นก็บ่ได้ซื้อเลยแม่นพี่พหัสถูกอยู่ของพี่พหัสให้สามคู่เองได้เลขเล่าเพิ่น
บ่ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าบ่ได้คัด
บ่
ก็เลยบ่ได้ให้จักหน่อยจั่งสิเขียนไปให้
อืม จ้ะ
เพิ่นให้มา
จ้ะ
หลักหาอย่างเดียว
จ้ะเอา
มื้อนี้
จ้ะเอาซันขอบคุณหลายๆเด้อย่าขวัญ
จ้า
เอาแนวทางดีๆเนาะมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทั้งช่องขอบคุณจ้า
ค่ะ ขอให้โชคๆหมานๆ
จ้า
เอฟ ซีก็ได้ทุกคน
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ให้ถึกจะสามน้อยพุ่น
จ้า
ออกแล้วออกอีกลางเที่ยมันก็ออกโตเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยว เพ่นจะ ไปเขียนให้เนาะถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะว่าจะได้ตัวใดเนาะเพราะว่าอยู่นี่มันตัวน้อยเนาะเพ่นเอาไปเขียนให้ใหม่เด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ
เขียนใหม่
ค่ะ
เพิ่นจั่งสิเห็นชัด
ค่ะนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะค่ะที่เพิ่นไปเอานำเพิ่นมาเนาะค่ะก็มาเขียนให้ตัวใหญ่ๆเลยเนาะนี่ค่ะแนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกหกเนาะย่าให้มาสามสองสามเก้าสองเก้าเนาะแล้วก็สามห้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าเด้อค่ะแล้วก็ศูนย์สองสามเจ็ดศูนย์สามห้าเก้าเนาะค่ะเพิ่นว่าให้ซื้อแต่ตัวเน้นก็ได้เนาะถูกก็ถูกบ่ถูกแล้วก็เป็นว่าบ่ถูกเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้ซื้อหลายคู่เนาะญาติ เอฟ ซี จะหมดค่าใช้จ่ายเยอะเนาะค่ะนี่ค่ะตัวเน้นเพิ่นให้มีสามสองสามเก้าสามห้าห้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์สามแล้วก็ห้าเก้าเด้อค่ะนี่ค่ะแนวทางฮานอยของย่าขวัญเด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้าค่ะเอาได้แนวทางของย่าขวัญแล้วเนาะมาเบิ่งของอาจารย์ไสวกันเลยจ้าว่าจะได้ตัวใดเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์ไสววันนี้ให้มาห้าเม็ดเดียวเนาะตัวประกบไม่ให้เนาะให้ตัวจับคู่มาเลยจ้ามื้อนี้นี่ค่ะให้ห้าเม็ดเดียวก็คือห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าห้าเนาะนี่ค่ะแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งรูดห้าเม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี ห้าเนาะแล้วก็จับคู่ให้ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดเพิ่นให้แค่สามคู่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าให้ระวังห้าห้าเพิ่นก็ลงเขียนลงให้ เอฟ ซี เลยเนาะค่ะนี่ค่ะอาจารย์ไสวบอกว่าให้ระวังห้าห้าเพิ่นให้แค่สามคู่นี่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าให้ระวังห้าห้าเพิ่นเพิ่นก็เลยเขียนลงให้เนาะนี่ค่ะห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าห้าเนาะเด่นหาเลยค่ะมื้อนี้เม็ดเดียวค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมีแนวทางดีๆเด็ดๆเอามาจับใส่เลยจ้าเนาะห้าเม็ดเดียวค่ะ เอฟ ซี เอาไปจับใส่เลยค่ะของไผมีอาจารย์ดีๆเด็ดๆลกวิ่งตัวใดดีๆเด็ดๆมาจับใส่จ้าเนาะเอา แคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะ เอฟ ซี ตามนี้เนาะของอาจารย์ไสว แคปหน้าจอเด้อจ้า นี่ค่ะ เอาได้ไปแล้วเนาะฮานอยของย่าขวัญและก็ฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะได้ไปแล้วเนาะกลับมาเบิ่งต่อแนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษกันเลยจ้านี่เนาะ แนวทาง ลาวพัฒนา ของเซียนศรีสะเกษเนาะ กับมี ศูนย์เก้าสี่สี่สี่เก้าเด้อจ้าเพราะว่า ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันจันทร์เนาะเข้าเก้าเจ็ดตรงๆเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เก้าเจ็ดตรงๆเลยเนาะ วันนี้ท่านให้มาแล้วค่ะ ศูนย์เก้าสี่สี่สี่เก้าเนาะค่ะ แล้วก็เก้าสี่สี่เก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์เนาะห้าสี่ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์เด้อค่ะนี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเนาะเพิ่นเน้นให้ที่เก้าสี่สี่เก้าแล้วก็ห้าสี่ห้าเก้าเด้อจ้า เอฟ ซี เน้นสี่คู่เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ตามนี้เนาะค่ะแนวทางฮานอยเออแนวทางลาวพัฒนาเนาะของเซียนศรีสะเกษค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเบิ่งนำกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ฮานอยของย่าขวัญเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า เอา ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วเพ่นกะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันกับ ฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้ คำแพงยังนอนหลับอยู่จ้ะ นอนหลับปุ้ยมุ้ยเลยค่ะ เพิ่นบ่สำบายเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงคำแพงเมื่อคืนนี้มีไข้เนาะมีไข้อยู่หน่อยนึงเพิ่นเอายาให้กินยาแก้ไข้ให้กินกะส่วงเนาะค่ะ มื้อเช้ามากะตื่นมาตัวร้อนอยู่แต่ว่าตอนกลางดึกบ่บ่ไข้เนาะตื่นตอนเช้าจั่งสิไข้ตื่มเนาะเอายาให้กินแล้วเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นไข้หวัดเพราะว่าเห็นน้ำมูกไหลอยู่เนาะ ค่ะเอา ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทั้งช่องพี่น้องทุกๆคนเนาะ จะบ่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเนาะก็ขอให้รักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะเนาะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงฝนฟ้าเดี๋ยวก็ตกฝนก็ ฝนตกฟ้าแดดร้อนเนาะ เพราะว่าย้าน จะบ่สำบายเนาะค่ะเอา ก็อย่าลืมนะคะเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วที่บ้านเฮงซับแปดแปดได้เด้อค่ะรอรับใช้ให้บริการ เอฟ ซี ทางช่องได้ทุกวันนะคะไว้ใจได้เชื่อใจได้นะคะบ้านเฮงซับแปดแปดค่ะค่ะคลิปนี้เพ่นก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะสวัสดี